จักระกับฮวงจุ้ย ตามแบบฉบับฮวงจุ้ยราชาพยัคฆ์บ้านราชาพยัคฆ์ จักระคือพลังชีวิตภายในร่างกาย ส่วนฮวงจุ้ยคือพลังงานของบ้านที่สะท้อนต่อผู้พักอาศัย เมื่อทั้งสองพลังนี้เชื่อมกันอย่างถูกหลัก จะเกิดพลังหยินหยางที่สมดุล และนี่คือเจ็ดจักระแห่งการจัดบ้านให้ตรงเป้าหมายของชีวิต จักระที่หนึ่งฐานรากแห่งความมั่นคง เริ่มจากผืนบ้านให้มีความสะอาด มั่นคงแข็งแรง และไม่มีของรกขวางทางเดินของพลังงาน นี่คือรากฐานของการเงินและความมั่นใจของผู้พักอาศัย จักระที่สองพลังแห่งความสุขและความสัมพันธ์ คือห้องครัว ถาดไฟควรจัดให้มีไฟและน้ำอย่างสมดุล เพื่อเปิดทางให้ความอุดมสมบูรณ์ และความสัมพันธ์ในบ้านราบรื่นดีมีความสุข จักระที่สามจุดตัดสินใจและความสำเร็จ คือห้องทำงานหรือโต๊ะทำงาน ธาตุดินควรให้มีแสงสว่างเพียงพออย่างเหมาะสม เห็นประตูทางเข้าได้อย่างชัดเจน นี่คือพลังของการกระทำที่ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ และควรตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน จากเรื่องเล็กแล้วค่อยๆ ใหญ่ขึ้นตามลำดับ จักระที่ สี่ พลังแห่งหัวใจ ความรักและความอบอุ่น คือห้องนั่งเล่น ธาตุไม้คือจุดรวมใจครอบครัว ควรจัดให้โปร่งโล่ง และควรมีสีเขียวจากต้นไม้หรือชมพูอ่อนจากอัญมณี เพื่อเสริมพลังเมตตาและความกลมเกลียว จักระที่ ห้า การสื่อสารและโอกาสใหม่ นั่นก็คือตำแหน่งห้องนอนธาตุน้ำ เพื่อเสริมพลังในการติดต่อและสื่อสารให้เป็นระเบียบ พลังจะไหลไม่สะดุด สื่อสารแล้วเกิดผลสำเร็จ และมีสติในการสื่อสารมากยิ่งขึ้น จักระที่ หก ปัญญาและองค์ความรู้ เพื่อในการควบคุมกฎระเบียบ และการให้เกียรติตน นั่นก็คือธาตุทองห้องรับประทานอาหาร เพื่อการมองเห็นเป้าหมายชัดเจน คือห้องสงบจิตหรือมุมสมาธิ ใช้โทนสีน้ำเงินหรือม่วงอ่อน เพื่อเสริมวิสัยทัศน์และวินัย ให้มองเห็นหนทางชีวิตอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น จักระที่ เจ็ด การเชื่อมพลังฟ้า พลังหยางแห่งโอกาส คือหลังคา ฝ้าเพดาน ต้องสะอาด ไม่รั่ว ไม่ควรสกปรกหรือมีฝุ่น เพื่อเปิดทางให้พลังฟ้าไหลลงเสริมพลังแห่งชีวิต บ้านที่จัดถูกหลักฮวงจุ้ย คือสนามพลังชีวิต ถ้าร่างกายคือเครื่องยนต์ บ้านคือฐานพลังที่หล่อเลี้ยง บ้านที่ดีคือที่พักใจและที่เก็บเงิน อยากให้ชีวิตเดินไปตรงเป้าหมาย คุณก็ต้องเริ่มจากการจัดบ้านอย่างมีกลยุทธ์ กดติดตามสาระดีๆ จากบ้านราชาพยัคฆ์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยและพลังจักระ เพื่อชีวิตที่ดีมั่นคง รุ่งเรือง และสงบในเวลาเดียวกัน สวัสดีครับ